สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมข่าวตะวันออกทูเดย์สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบกับข่าวของเราต่อไปครับ สุดแสบ คนร้ายก่อเหตุลักตัดสายไฟ โรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด คุณครูนักเรียนจำใจนั่งเรียนทนอากาศร้อน แม้ขาดไฟฟ้าใช้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา และนายสุเทพคล้ายสีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย หลังเกิดเหตุคนร้ายลักลอบตัดสายไฟภายในพื้นที่ โรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด บ้านหนองพังแค ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอน ทั้งคุณครูและนักเรียน ที่จำเป็นต้องเดินหน้าทำหน้าที่การเรียนการสอนต่อไป ท่ามกลางอากาศที่ร้อนและไม่มีไฟฟ้าใช้ เนื่องจากยังเป็นวันเรียนตามภาคเรียนปกติ ส่งผลกระทบต่อบางรายวิชา ซึ่งในบางวิชาต้องมีการออกมาใช้พื้นที่นอกอาคารเรียน และในบางวิชาเรียนก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง จนอาจส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อแผนการเรียนการสอนของทั้งคุณครูและนักเรียนเอง ตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุได้แอบลักลอบเข้ามาตัดสายไฟเส้นวงจรใหญ่ ในพื้นที่หลังอาคารโรงยิมเนเซียมติดกับกำแพง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดวงจรไฟหลักของโรงเรียน และเป็นจุดเก็บของที่ไม่ใช้แล้ว บางส่วนถูกตัดสายไฟที่กล่องวงจรใหญ่ และกรีดสายไฟเป็นแนวยาว ก่อนจะนำสิ่งที่มีค่าออกไปจนทำให้ได้รับผลกระทบไปถึงอาคารเรียนอื่นๆ ของโรงเรียน ซึ่งในส่วนนี้ต้องรอตำรวจเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐาน เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุต่อไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้นิ่งนอนใจ พร้อมดำเนินการแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมสายไฟ เพื่อให้การเรียนการสอนกลับมาเป็นปกติ พร้อมทั้งได้มีการเข้าแจ้งความกับตำรวจ และฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ให้มีการเร่งหาตัวผู้กระทำผิด มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดต่อไป ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ